สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมกับคุณไมค์นะครับ ที่โครงการลาวิลล่าพอร์ตอยุธยา นะครับ วันนี้เรามี สิ่งดีๆมามอบให้อีกแล้ว
โอ
ครับสำหรับ
้ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าหลายท่านกังวลในเรื่องของการกู้ซื้อบ้าน หลายๆท่านอาจจะมีปัญหากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะกู้ไม่ผ่าน
อืม
อย่างที่เราเจอมาล่าสุดเลยลูกค้ามีภาระผ่อนรถอยู่สองคัน
อืม อย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าจะเชิญชวนคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อยากจะมีบ้านไม่ว่าท่านเนี่ยมีไลฟ์สไตล์แบบไหน สามารถมาปรึกษาเราได้เลย
ครับ
ว่าแบบเออท่านมีอยู่อาศัยกันสองคนมีสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวเหมาะกับบ้านแบบไหนนะคะ หนึ่งเลยในการเลือกซื้อบ้าน ถัดมาในเรื่องของคุณสมบัติของลูกค้าในการกู้เงิน
ครับ
อย่างที่อาร์ตพูดไปเมื่อกี้ ว่าลูกค้าสงสัยใช่ไหมเคสที่ผ่านมายังไงนะอาร์ต
ก็พอดีลูกค้ามีภาระผ่อนรถอยู่สองคันลูกค้ากังวลว่าตัวเองเนี่ยจะกู้ไม่ได้
อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าลูกค้าลืมดูว่ารายได้ตัวเองอ่ะ มีค่อนข้างสูงมาก
ค่ะ โอ้เคสแบบนี้นะคะ จะรบกวนลูกค้าเนี่ยสามารถมาปรึกษากับคุณอาร์ตนะคะ ที่ฝ่ายขาย Lavillaposh นะ
ยินดีมากเลย ครับผม
ได้ทุกๆวันนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ทุกๆคำถามนะคะ ทางเรามีทีมงานคุณภาพช่วยแก้ปัญหาให้ท่านนะคะ นะ
เรายินดีตอบทุกคำถามเลยทุกข้อสงสัยจริงๆมาที่เราแล้วจบแน่นอนเราเคลียร์ให้ทุกปัญหาของลูกค้า
เออ นอกจากนี้ทุกๆท่านที่ยังมีคำถามสามารถ ฝากไว้ใต้โพสต์ก็ได้นะคะ หรือจะติดต่อมาช่องทางไหนได้บ้างนะอาร์ต
ของเราเนี่ยจะมีสี่ช่องทางเลยนะครับก็คือช่องทางอ่าผ่าน Facebook จะ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาใต้โพสต์เราก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับและยังมีช่องทางผ่าน ไลน์ แอด
ผ่านไลน์แอด
อ่า เว็บไซต์ลงทะเบียน
ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็ได้
อ่า
หรือ
หรือว่าลูกค้าท่านไหนขี้เกียจกดหลายๆทอดนะครับกดเบอร์โทรมาครับศูนย์ หก สอง ห้า เก้า แปด หนึ่ง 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 ห้า
เฮ้ย เบอร์อะไรขออีกที ขออีกที จดไม่ทันเลย
ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า แปด หนึ่ง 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 ห้า ครับผม
โอเคลูกค้าที่มีคำถามนะคะ ถ้าขี้เกียจ พิมพ์ไว้ใน inbox ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเราได้โดยตรงเลยนะคะ ว่าคุณสมบัติของฉันเนี่ยจะสามารถกู้บ้านได้ไหมนะคะ แล้วจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างในการยื่นกู้หรือท่านอยากมีบ้าน ท่านต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ
ครับ
เราสามารถให้คำตอบกับท่านได้
เรายินดีมากๆเลยนะ
ยินดีเนอะเออ
ยิ่งคนเข้ามาคุยกับเราเยอะเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากเลยเราได้แก้ปัญหาให้กับอ่าคนที่รู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้แต่ว่าความจริงแล้วโอ้โหเขาซื้อแบบสบายๆมากๆครับ
ใช่ หลายๆท่านมากเลยอะอยากมีบ้าน แล้วก็เก็บไว้ในใจ
ครับ
ท่านมาปรึกษาเราได้เลยนะคะ ตรงนี้เรายินดี
อ่า
ยินดีจริงๆนะ
เอาความกลัวมาทิ้งไว้กับเราเอาความมั่นใจจากเราไปครับ
อ่า ค่ะ แล้วทีนี้เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรนะอาร์ต
เรามีโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับคุณไม้
อ๋อ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เราฟรีของแถม
อ่า
สิบเอ็ด รายการตลอดเดือน สิบเอ็ด นี้นะคะ
ครับ
ซึ่ง
คุณคุณไม้
สิบเอ็ดรายการมีอะไร
คุณไม้ฝากโค้ดลับดีกว่าฮะ
เออเพราะว่าพี่เริ่มจำไม่ได้มันเยอะมาก สิบเอ็ด รายการ เอาอย่างนี้นะคะ ลูกค้าสามารถมาบอกเรานะคะ โค้ด LVP ONYX เพื่อรับของแถม สิบเอ็ด รายการไปได้เลยนะคะ ย้ำอีกที LVP ONYX นะคะ มาแจ้งกับพนักงานขายทุกๆท่าน ท่านก็จะได้รับของแถม สิบเอ็ด รายการเป็นโปรของเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะคะ
โอ้ดีมากๆเลยนะคุณไม้ ผมว่าไม่ควรพลาดนะครับกับโปรโมชั่นสิ้นปีแบบนี้ กับโครงการดีๆบรรยากาศดีๆ
แล้วก็ขายดีด้วย <laughs> ต้องบอก
<laughs> บ้านเดี่ยวเหลือน้อยน้อยมากเลยคุณไม้
เออเหลือแบบหลัง
เราสร้างไม่ทัน
ที่พร้อมพร้อมอยู่อาศัยหลังสองหลังที่จำไม่ได้ แต่ว่าเหลือประมาณนี้จริงๆ
ใช่ครับ เราสร้างไม่ทันครับ
ช่วงนี้จองกันทุกวัน
ครับยังไงรีบเข้ามานะครับมาเจอกับผมที่โครงการนี้นะครับสำหรับวันนี้เราไปก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ